สวัสดีครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้พบกับผมสมโภชน์ โตรักษาครับวันนี้เราจะพูดกันถึงการปฏิรูปการเมืองการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนตั้งความหวังไว้ว่าจะนำไปสู่การปฏิรูปการเมืองรวมไปถึงการสร้างความปรองดองกับคนในชาตินะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญครับท่านศาสตราจารย์ดร.บวรศักดิ์ อุวรรณโณครับสวัสดีครับ
ดีครับดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ครับ ต้องถามอาจารย์บวรศักดิ์ก่อนเลยนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ณปัจจุบันทำไปถึงไหนแล้วครับ
คือ หลังจากที่มีการตั้งคณะกรรมาธิการยกร่างในวันที่ 4 พฤศจิกา
ครับ
วันที่ 6 ก็เริ่มประชุมกันมาเกือบทุกวัน จนกระทั่งไม่ได้โครงร่างรัฐธรรมนูญออกมาเป็น
ครับ
4 ภาคนะ เริ่มตั้งแต่บททั่วไปแล้วก็มาภาคหนึ่ง
ครับ
ว่าด้วยพระมหากษัตริย์และประชาชน ตรงนี้ก็จะว่าด้วยพระมหากษัตริย์กับประชาชนซึ่งเป็นรากฐานของระบอบการปกครองไทยทั้งหมด
ครับ
ว่าด้วยความเป็นพลเมืองหน้าที่พลเมืองสิทธิเสรีภาพการมีส่วนร่วมทางการเมืองการมีส่วนร่วมในการตรวจสอบ แล้วก็ไปภาค 2ภาค 2เนี่ยว่าด้วย นักการเมืองผู้นำการเมืองที่ดีและสถาบันการเมือง
ครับ
ก็จะเริ่มตั้งแต่ ระบบผู้แทนที่ดีผู้นำการเมืองที่ดี แนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐแล้วไปรัฐสภาคณะรัฐมนตรี
ครับ
ไปพูดถึงเรื่องการเงินการคลัง และการงบประมาณภาครัฐไปพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐ นักการเมืองและประชาชนแล้วก็ไปพูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจและการปกครองท้องถิ่น
ครับ ครับ
ภาค 3เราก็จะว่าด้วย ศาล นิติธรรมศาลและ องค์กรตรวจสอบ นะซึ่งจะว่าด้วยศาลทั้งหลายนะครับกระบวนการยุติธรรม
อันนี้ ครับ กระบวนการยุติธรรม
แล้วก็องค์กรตรวจสอบทั้งหลายจะเป็นกกต.ปปช.คตง.ผู้ตรวจการแผ่นดินอะไรนี่นะครับ
ครับ
แล้วก็มาภาค 4 ภาคสุดท้ายว่าด้วย การปฏิรูปเพื่อ ลดความเหลื่อมล้ำและสร้างความเป็นธรรมในสังคมและการปรองดอง
ครับ
แล้วก็บทสุดท้ายก็ว่าด้วย การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
ครับ
ก็เสร็จแล้วก็ แบ่งคณะอนุกรรมาธิการไป 11 คณะให้ไปดูในประเด็นต่างๆอาทิตย์ที่ผ่านมากับ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เชิญพรรคการเมืองมา หลายพรรคก็มานะเช่น พรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคชาติพัฒนา
ครับ
พรรค อะไร มาตุภูมิ
ครับ
นะอย่างนี้เป็นต้น ก็ อาทิตย์หน้าก็จะมีการรับฟังกลุ่มการเมืองอื่นเช่นกปปส.อย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็มาถึงตรงนี้ก็ เตรียมรับฟังความคิดเห็นจากสปช.ซึ่งจะต้องมีการประชุมวันที่ 15 16 17 เพราะรัฐธรรมนูญบอกให้รับฟังความคิดเห็นให้เสร็จภายในวันที่ 19 ธันวา
ครับ
แล้วก็จะคุยกันอีกทีหนึ่งจนกระทั่งถึงปลายธันวาแล้วกรอบทรงเสร็จ แล้วจะยกร่างเป็นบทบัญญัติเนี่ยตั้งแต่หลังวันที่ 5 คือหลังปีใหม่ครับ
ครับ ก็จะเห็นภาพชัดเจนในเนื้อหา
ครับ
ทีนี้ในเรื่องของความกังวลของคนไทยก็ในแง่ของการตอบรับของฝ่ายการเมืองกับสิ่งที่อาจารย์บวรศักดิ์ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการยกร่างกำลังทำอยู่เนี่ย จะตอบสังคมยังไงในแง่ของว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้คือรัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนที่จะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างแท้จริง
คือคีย์ หรือหัวใจสำคัญของการจะให้รัฐธรรมนูญเป็นสัญญาประชาคม
ครับ
ก็คือการให้ประชาชนมีส่วนร่วม ส่วนร่วมตอนต้นมือ แล้วส่วนร่วมในตอนสุดท้าย ส่วนตัวผมนั้นเห็นว่าส่วนร่วมในตอนต้นมือเนี่ย ควรจะต้องเปิด รับฟังความคิดเห็นของประชาชนทั้ง ทาง สื่อนะ
ครับ
วันนี้ สภาปฏิรูปแห่งชาติเปิดรับฟังความคิดเห็นที่ ตู้ปน 999 ส่วนคณะกรรมาธิการยกร่างเนี่ยเปิดรับฟังความคิดเห็นที่ตู้ปน9แล้วก็มีไลน์มีเว็บไซต์อะไรเยอะแยะ
ครับ
ที่นอกจากนั้นเราก็จะมี การลงไปรับฟังความคิดเห็นของกรรมาธิการยกร่างเนี่ย ไปโดยอนุกรรมาธิการมีส่วนร่วมและรับฟังความคิดเห็นประชาชนเนี่ย10
ในแต่ละชุด ครับ
แห่งทั่วประเทศนะฮะ แล้วก็จะทำสำรวจความคิดเห็นโดยผ่านสำนักงานสถิติแห่งชาติ คือจะสำรวจความคิดเห็น2ครั้งเป็นอย่างน้อยครั้งแรกคือ ให้ประชาชนพูดว่าต้องการจะได้อะไร
ครับ
ครั้งที่2ก็จะเอาร่างรัฐธรรมนูญไปถามประชาชนว่า พอใจไหมและต้องการให้ปรับปรุงตรงไหน
ครับ
ส่วนสภาปฏิรูปแห่งชาติเขาก็จะมีกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของเขา ในท้ายที่สุดเนี่ยถ้าจะให้ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างจริงจังแล้วไซเนี่ย ก็ต้องมีประชามติแต่ประชามตินั้นความเห็นส่วนตัวผมคิดว่าควรจะทำแต่ว่า
ครับ
อำนาจไม่ได้อยู่ที่เรา เพราะมันต้องแก้รัฐธรรมนูญชั่วคราวมันอยู่ที่คสช.และคณะรัฐมนตรี
อยู่ที่ทางคสช. ครับ
ถ้าคสช.และคณะรัฐมนตรีมีความเห็นว่าควรทำเขาก็แก้รัฐธรรมนูญได้
มันมีประเด็นความเห็นในแง่ที่ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของการปฏิรูปการเมืองคู่ขัดแย้งในทางการเมืองถ้าคู่ขัดแย้งในทางการเมืองสามารถที่จะตกลงกันได้พูดคุยกันได้การที่จะนำไปสู่ความปรองดองให้กับคนในชาติเนี่ยมันจะสามารถทำได้อย่างประสบผลสำเร็จ
ก็เห็นด้วย เพราะฉะนั้น part หนึ่งของ รัฐธรรมนูญภาค 4เนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องการปฏิรูปและการสร้างความปรองดองไง
ครับ ครับ
แต่การสร้างความปรองดองเนี่ยไม่ใช่การหัวกันแล้วจบ
ครับ
กวาดทุกอย่างเข้าใต้พรมมันมีกระบวนการของมัน
กระบวนการยุติธรรมก็ยังคงเดินต่ออย่าง
ใช่
ตามขั้นตอน
มันมีกระบวนการที่เรียกว่าความยุติธรรมในระยะเปลี่ยนผ่าน
ครับ
มันจะต้องมีการพูดคุยกันมันจะต้องมีการหาคนผิด แล้วก็มันต้องมีการรับผิด มันต้องมีการให้อภัยมันต้องทรงจำเหตุการณ์ที่เลวร้ายไม่ให้เกิดขึ้นอีกอะไรเหล่านี้มันมีขั้นตอน
จะนำบทเรียนจากความบอบช้ำ ที่เกิดกับประเทศจากความขัดแย้งในทางการเมืองมาเป็นแนวทางหนึ่งในการที่จะร่างรัฐธรรมนูญด้วย
ครับ ใช่แล้วก็ ในร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องมีหมวดปรองดองเป็นกระบวนการ แล้วก็มีคนเสนอความคิดนะเช่นอาจารย์อเนกเนี่ยท่านบอกว่า
ครับ
รัฐบาล4 ปีข้างหน้าเนี่ยอาจจะต้องใช้เสียงของสภาผู้แทนราษฎรในการลงมติอย่างน้อยที่สุด3 ใน 4แปลว่าทำไมไม่เอาครึ่งเดียว
ทำไมถึงใช้ขนาดนั้นครับ
3ใน 4ก็เพื่อบีบให้ พรรคการเมืองที่ขัดแย้งกันเนี่ยต้องมาบริหารร่วมกัน
ครับ
แต่ก็ยังไม่ได้เป็นมติอะไรนะนี่เป็นความคิดของอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์คนหนึ่งเนี่ยเป็นตัวอย่าง
ครับ ผมถามอาจารย์บวรศักดิ์ ตรงไปตรงมาเลย รัฐธรรมนูญใช่ยาวิเศษหรือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านสำหรับการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองในขณะนี้ครับ
อ๋อไม่ใช่นะฮะ รัฐธรรมนูญนะมันวางโครงสร้าง
ครับ
และกลไก แต่ว่า บ้านเมืองมีปัญหามากกว่านั้นเยอะ แล้วก็สิ่งซึ่งรัฐธรรมนูญจะแก้ไม่ได้เลยเนี่ย ก็คือวัฒนธรรมการเมืองซึ่งเกิดจาก นิสัยของคนในชาติ รัฐธรรมนูญแก้ซื้อเสียงได้ไหมไม่ได้หรอก
ครับ
ถ้าคนไทยยังขายเสียงอยู่แล้วชอบพูดว่าเงินไม่มากาไม่เป็นนะ รัฐธรรมนูญแก้ระบบอุปถัมภ์ไม่ให้นักการเมืองไปแทรกแซง การแต่งตั้งองค์กรอิสระได้ไหมไม่ได้หรอกครับ เพราะมันอยู่ในวัฒนธรรม
ครับ
รัฐธรรมนูญฉบับลายลักษณ์อักษรเนี่ย ถ้าจะยืมคำพูดของ นักประวัติศาสตร์บางท่านที่เป็นผู้ใหญ่บอกว่ารัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษรเนี่ยกับรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ฉบับเดียวกันนะ
ครับ บทบาทของประชาชนที่จะต้องเตรียมพร้อมรับกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ อาจารย์บวรศักดิ์คิดว่าประชาชนควรจะเตรียมพร้อมยังไงเพื่อที่จะให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้พอสุดท้ายออกมาแล้วคือสิ่งที่คนไทยทุกคนฝากความหวังไว้ได้ครับ
คือผมคิดว่าประชาชนต้องมีส่วนร่วมนะผมยังเชื่อในสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นถึงแม้จะประกาศกฎอัยการศึกถึงแม้จะ
ครับ
มี กระบวนการ รับฟังความคิดเห็นก็ตาม
ครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ย ไม่มีประโยชน์ถ้าประชาชนไม่อยากจะร่วมประชาชนต้องอยากจะร่วมแล้วก็ ควรจะแสดงความเห็นกันเยอะๆแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมจริงๆอันนั้นมันถึงจะเป็นความสำเร็จของรัฐธรรมนูญ
สุดท้ายครับถ้าอาจารย์บวรศักดิ์จะฝากกับคนไทยทั้งประเทศ ที่ก็ตั้งความหวังแล้วก็ให้กำลังใจอาจารย์บวรศักดิ์ในการเข้ามาทำหน้าที่เนี่ยอาจารย์อยากจะฝากอะไรกับคนไทยครับ
ผมอยากฝาก คนไทยทุกคนว่า เรา บอบช้ำมา7 ปี วันนี้เราต้องการปฏิรูปและทำในสิ่งซึ่ง บางทีอำนาจการเมืองในภาวะปกติทำไม่ได้ เช่น การเก็บภาษีมรดก
ครับ
เช่นการเก็บภาษีทรัพย์สิน การปรับโครงสร้างในการจัดสรรทรัพยากรและความมั่งคั่งซึ่ง ในภาวะที่บ้านเมือง ปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันก็อาจจะมีผู้เสียประโยชน์แล้วก็ทำไม่ได้ด้วยวิธีธรรมดา
ครับ
วันนี้ ก็ทำได้แล้วกำลังช่วยกันทำแต่ว่านั่นไม่สำคัญเท่ากับว่า เราอยากเห็นอนาคต ของชาติขึ้นอยู่กับคนรุ่นหนุ่มสาว จะสังเกตได้ว่า กระบวนการในความขัดแย้งทั้งหลายเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคน อายุอย่างขนาดผมนะ
ครับ
เลข6เลข5เลข7 5ขึ้นไป6 7ทำยังไงคุณสมโภชน์ ที่จะเอาคน18ถึง35เนี่ยออกมาเยอะๆเพราะผมนี่เป็นอาทิตย์อัสดงนะคนที่ขัดแย้งกันอยู่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเปรียบเหมือนพระอาทิตย์นี่คืออาทิตย์อัสดง แต่คนเหล่านั้นนะเขาคืออนาคตของบ้านเมืองคืออาทิตย์อุทัย
บ้านเมือง
ผมอยากฟังความเห็นของคนเหล่านั้นนะมากๆอนาคตมันจะมาฝากไว้คนรุ่นผมไม่ได้
ครับ
เพราะคนรุ่นผมนี่แหละมีแต่วันร่วงโรยไป
ครับ
คนหนุ่มสาวต่างหาก ที่จะต้องเข้ามามีส่วนร่วมอย่างมาก คุณมีชัยวีระวัฒยะท่านรับผิดชอบเรื่องนี้ที่จะไปรับฟังความเห็นคนหนุ่มสาว
ครับ ครับ
ทั้งประเทศในโรงเรียนต่างๆทั้งหมดผมอยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้น
ครับวันนี้เดินหน้าประเทศไทยขอบพระคุณท่านศาสตราจารย์ดร.บวรศักดิ์ อุวรรณโณประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ คุณผู้ชมครับอย่างที่ทางท่านอาจารย์บวรศักดิ์พูดไว้อย่างชัดเจนครับว่าการปฏิรูปประเทศรวมไปถึงการสร้างความปรองดองของคนในชาตินั้นจะต้องฝากไว้กับอนาคตของคนไทยด้วยกันโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่อาจารย์บอกว่าอยากให้เข้ามามีส่วนร่วมสะท้อนความคิดเห็นในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่รัฐธรรมนูญฉบับที่คนไทยทุกคนฝากความหวังไว้วันนี้ท่านอาจารย์บวรศักดิ์ อุวรรณโณและผมสมโภชน์ โตรักษาลาไปก่อนสวัสดีครับ